ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง2เลข Channel ครับมาติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่12ตุลาคม2565กันต่อครับก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจัดทำคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาดูแนวทางหวยลาวพัฒนารวม3เจ๊ครับเจ๊ฟองเบียร์เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงแล้วก็แม่น้ำหนึ่งครับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่12ตุลาคม2565มีแนวทางดังนี้ครับสำหรับเจ๊นุ๊กนะครับให้แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็คือเลข3ตัวมี2ชุดครับก็คือ292และ721ย้ำ292และ721นี่คือแนวทางจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับต่อมาครับเป็นแม่น้ำหนึ่งครับแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด4แล้วก็8ฟัน4ย้ำวิ่งรูด4แล้วก็8ฟัน4จับคู่48 47 42 87 82 72ย้ำ48 47 42 87 82 72เลข4ตัวนะครับ4872ย้ำ4872นี่คือแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งลาวพัฒนาวันนี้ครับ และสุดท้ายนะครับเป็นของเจ๊ฟองเบียร์ครับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่12ตุลาคม2565จากเจ๊ฟองเบียร์ให้มาดังนี้ครับฟัน7ครับย้ำฟัน7จับคู่72 76 79เม็ดเดียว78 3ตัว578ย้ำ72 76 79เม็ดเดียว78 3ตัว578นี่คือแนวทางลาวพัฒนาจากเจ๊ฟองเบียร์ครับนี่คือ3เจ๊นะครับซึ่งเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่12ตุลาคม2565นำมาฝากคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆหลายๆสำนักแบบนี้ครับสวัสดีครับ